สวดสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโส หนึ่งร้อยแปด จบ ประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุคโตโลกาวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ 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 อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู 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 อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนโนตโลปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนโนตโลปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนโนตโลปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนโนตโลปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนโนตโลปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนโนตโลปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนโนตโลปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนโนตโลปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูนโนตโลปุริสธรรมสารถิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ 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 อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ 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 จบการสวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบ ต่อด้วยคาถาหัวใจอิติปิโส อาหังวิอาสังวิสุโลปุสะภุพะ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  สวดก่อนออกจากบ้านก่อนออกเดินทางดีนักแล ช่วยคุ้มครองป้องกันภัย ศัตรูมิกล้าทำร้าย และยังเป็นเสน่ห์มหานิยม สาธุ สาธุ สาธุ